สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้าอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จะพามาดูรถมือสองครับ คลิปนี้ครับพิเศษตรงที่เป็นรถเกี่ยวมือสองคุณผู้ชมครับมีหลากหลายคันให้เลือกชมเลยครับผมซึ่งรถเกี่ยว kubota ก็จะแบ่งเป็น 3 รุ่นหลักๆด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นรุ่น 70 แรงนะครับแล้วก็ 93 แรงแล้วก็ 105 แรงครับราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพด้วยปีรถแล้วก็ชั่วโมงการทำงานครับก็ยังไงซะเดี๋ยววันนี้ครับเราก็ไปดูรายละเอียดในแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวไปชมกันในคลิปนี้กันเลยครับไปเลยเย้ สำหรับคันแรกนะครับเป็นรถเกี่ยวรุ่น DC105X ครับเป็นรถปี 62 ครับ ชั่วโมงทำงานอยู่เพียงแค่ 1,669 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ราคาอยู่ที่ 980,000 บาทครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 290,000 บาทครับ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 2 ปี ในการผ่อนรถเกี่ยวก็จะเป็นราย 6 เดือนครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 193,550 บาท มีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ซึ่งถ้าจ่ายเป็นรายเดือนจะตกเดือนละ 33,063 บาทครับผมสำหรับรถ DC 105X คันนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับรถเกี่ยวรุ่นใหญ่มือ 2 มาแล้วจ้า จัดให้เลยจากเซลปอนครับผม และคันต่อมาครับก็เป็นรถเกี่ยวรุ่นใหม่ของทาง kubota ครับ DC93G นะครับตอนนี้มีออกมาเป็นมือ 2 แล้วก็คือคันนี้ครับรถปี 63 เท่านั้นเองครับชั่วโมงการทำงานอยู่เพียงแค่ 629 ชั่วโมงครับโอ้ยังใหม่ๆอยู่เลยครับราคาอยู่ที่ 850,000 บาทครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 230,000 บาทครับผ่อนสูงสุดได้ 2 ปีรายละเอียดในการผ่อนครับก็จะเป็นผ่อนราย 6 เดือนครับงวดใหญ่อยู่ที่ 172,900 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ส่วนถ้าเป็นรายเดือนแล้วนั้นตกเดือนละ 29,708 บาทเท่านั้นเองครับผมใครสนใจรถเกี่ยวรุ่นนี้นะครับ DC 93G ตรงนี้เป็นรุ่นอุ้มครับผมติดต่อเข้ามาได้ครับรถชั่วโมงการทำงานไม่ถึงพันเลย600 กว่าๆเท่านั้นเองครับผม และคันต่อมาครับเป็นรถเกี่ยวตู้แอร์ครับเหมาะสำหรับใครที่อยากทำงานในห้องแอร์เลยคันนี้ครับเป็นรถเกี่ยว DC70G Plus Cabin นั่นเองครับซึ่งเป็นรถปี 62 ครับชั่วโมงการทำงานอยู่เพียงแค่ 855 ชั่วโมงครับราคาอยู่ที่ 680,000 บาทดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 190,000 บาทครับผ่อนสูงสุดได้ 2 ปีเป็นราย 6 เดือนงวดใหญ่อยู่ที่ 134,550 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ส่วนถ้าเป็นรายเดือนแล้วนั้นตกเดือนละ 23,479 บาท มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวตู้แอร์ 70 แรงม้าครับ DC70G Plus Cabin นะเป็นรถปี 62 ครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 822 ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ 670,000 บาท ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 180,000 บาทครับ ผ่อนสูงสุดได้ 2 ปี ถ้าเป็นราย 6 เดือนอยู่ที่งวดใหญ่ 134,550 บาทครับ มีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ถ้าตกเป็นรายเดือนก็ตกเดือนละ 23,479 บาทครับสนอกสนใจคันไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับกับเซลปอน และในคันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งคันครับเป็น DC70G Plus นะครับตัวนี้ไม่มีตู้แอร์นะครับหลังคาก็ไม่มีด้วยแต่เราจะเติมใส่ให้นะครับผมไม่ต้องกลัวครับเป็นรถปี 62 ครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,351 ชั่วโมงครับราคาอยู่ที่ 620,000 บาทดาวอยู่ที่ 180,000 บาทครับผ่อนสูงสุดได้ถึง 2 ปี รายละเอียดค่างวดเป็นราย 6 เดือนครับงวดใหญ่อยู่ที่ 119,800 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ถ้าเป็นรายเดือนตกอยู่ที่ 21,083 บาท สนใจติดต่อมาเลยจ้า ไงบ้างครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ชมรถเกี่ยวมือสองที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดดูได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยหรือบางทีอาจจะมีคันใหม่ๆเข้ามาสวยๆกว่านี้ราคาก็อย่างที่บอกครับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพปีรถแล้วก็ชั่วโมงทำงานครับสนอกสนใจแบบไหนรุ่นไหนติดต่อกับเซลปอนกันเข้ามาได้ครับสนใจรถเกี่ยวเลี้ยวมาเลยครับ kubota บันดุงครับเซลปอนจะจัดให้เลยนะครับผมหรือสนใจเป็นรถไถหรือรถขุดทางเราก็มีนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับจะจัดให้แล้วกันนะครับถ้าไม่อยากพลาดในการอัปเดตรถมือสองอย่างนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งครับเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะมีการแจ้งเตือนไปด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะครับกับเซลปอนออนซอน kubota ครับและอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันครับก็คือแฟนเพจ Facebook เซลปอนออนซอน kubota ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารส่งข้อความอะไรหากันได้ส่งรูปส่งรายละเอียดให้กันดูได้สำหรับคลิปวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย